สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านทางไลฟ์ Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคครับ พบกับรายการรีวิวโรค Disease Review รายการสุขภาพท้ามาต่อไป เทรนด์สุขภาพที่ต้องรู้ก่อน รู้เท่าทัน ป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัวครับ ผมรุปวรปัตรนาแถมเพชรครับ โรคความดันโลหิตสูงหรือ Hypertension นะครับเป็นโรคยอดฮิตของคนไทยครับ นอกจากโรคอื่นๆแล้วนะครับ โรคความดันโลหิตสูงนะครับเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆครับและเป็นปัญหาของคนไทยครับ ในวันนี้นะครับรายการรีวิวโรคจะมาพูดถึงสาเหตุของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงนะครับวิธีการรักษาเราจะสามารถรักษาตัวเองให้ห่างไกลจากโรคความดันโลหิตสูงได้อย่างไรครับ โดยในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงจุลัยวงศ์สวัสดิ์นายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคผู้ช่วยอธิบดีกรมควบคุมโรคที่จะร่วมถามมาตอบไปในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับมาเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลยนะครับสถานการณ์โรคความดันโลหิตสูงในประเทศไทยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อเป็นโรคที่พบได้บ่อยเลยค่ะ
อืม ครับ
ถ้าเราสำรวจนะคะที่ประชาชนที่ไม่รวมเด็กนะคะอายุตั้งแต่
อืม ครับ
15 ปีขึ้นไปเนี่ยเราพบว่ามีประชากรเนี่ยป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยถึงประมาณ
ครับ
14 ล้านคนนะคะถ้าคิดแล้วเนี่ยประมาณร้อยละ
อืม
25นะคะ1ใน 4ของประชาชนเนี่ยนะคะที่ว่าป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม
กับถ้าเกิดเรามีการไป screening ค่ะไปคัดกรองในคนทั่วไปที่ยังไม่ป่วยนะคะตั้งแต่อายุ
ครับ อ่า
35 ปีขึ้นไปเนี่ย
อืม
เราได้ทำการสำรวจประมาณ 13 ล้านคนแล้วพบว่าป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยค่ะ
ครับ อืม
25,000 คน ซึ่งก็คือประมาณสัก 0.2%
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยคือตั้งแต่อายุ 35 ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะเราเริ่มที่จะตรวจคัดกรองได้แหละว่าอาจจะเจอได้เรื่องโรคของความดันโลหิตสูง
อืม ครับ
อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดของถึงเมษายน 2567 นี้ค่ะค่ะ
ครับผมและปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยคืออะไรครับคุณหมอครับ
อ๋อโอเคค่ะคือจริงๆแล้วปัจจัยเสี่ยงเนี่ยมันจะอยู่2อย่างนะคะ
อืมครับ
คืออันที่หนึ่งเป็นปัจจัยที่มันแก้ไขไม่ได้อันที่หนึ่งคือพันธุกรรมนะคะเช่นในกรรมพันธุ์ในครอบครัว
อ่า ครับ อืม
มีผู้ที่ป่วยเป็นความดันโลหิตสูงอันนี้มันจะมีการถ่ายทอดอันนี้เราคงแก้ไขอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของอายุค่ะอายุที่มากขึ้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้นะคะ
อืม
แต่ที่สำคัญคืออันนี้ค่ะปัจจัยที่เราป้องกันได้ค่ะมันจะมีก็คือในเรื่องของไลฟ์สไตล์เนาะการใช้ชีวิตการออกกำลังกาย
ครับ ครับ อืม
อาหารอารมณ์ความเครียดอะไรสิ่งเหล่านี้ค่ะหรือว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การสูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะปรับลดซึ่งก็จะช่วยในเรื่องที่ว่าไม่ทำให้เรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นมากนะคะสรุปก็คือว่าปัจจัยเนี่ยจะมีอยู่2อย่างอันนี้ปัจจัยที่เราปรับได้กับปัจจัยที่เราอาจจะปรับไม่ได้
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะค่ะ
ก็เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์เนี่ยนะครับที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วค่าความดันโลหิตเท่าไหร่จึงจะเหมาะสมครับแล้วค่าเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงครับคุณหมอครับ
ค่ะ ค่ะ คืออย่างนี้ฮะที่จริงความดันโลหิตสูงเนี่ยต้องวัดตอนนิ่งๆเนาะตอนกำลังนั่งพักนะคะ
ครับ อืม
ถ้าเราไปออกกำลังกายมาแล้วพักแบบนี้ความดันเราจะสูงแน่นอนนะ อันที่หนึ่งก็คือต้องเลือก
ครับ อืม
ระยะเวลานะคะ
ครับ
ที่เราจะวัดนะคะ ทีนี้ข้อมูลล่าสุดนะคะจากคำแนะนำนะคะ
ครับ
ของสมาคมความดันโลหิตสูงแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ล่าสุดที่ทางสมาคมได้แนะนำไว้ตามแนวทางเมื่อปี 2562 นะคะ
ครับ
ก็จะแนะนำว่าอย่างนี้นะคะก็คือว่าความดันปกติเนี่ย
อืม
ควรจะน้อยกว่าคือเวลาเราวัดความดันนะคะจะมีค่าตัวบนนะคะกับค่าตัวล่างนะคะ
ครับ อา ครับ
ค่าตัวบนเนี่ยเรียกว่าความดันโลหิตตัวบน <laughs> หรือ systolic blood pressure นะคะหรือตัวล่างเนี่ยความดันโลหิตตัวล่างหรือ
ครับ ครับ
diastolic blood pressure เนี่ยนะคะเอางี้เราพูดง่ายๆตัวบนตัวล่างนะคะ
ครับ ตัวบนตัวล่างครับ
ง่ายๆค่ะเอาว่าถ้าปลอดภัยเลยเนี่ยคือตัวบนน้อยกว่า
อืม
120 ตัวล่างนี่คือน้อยกว่า
ครับ
80 อันนี้เป็นทั่วๆไปธรรมดานะคะ
อืม ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่เริ่มสูงนะคะคือเริ่มประมาณสัก130ขึ้นไป
ครับ
ถ้าถึงไม่เกิน140เนี่ยยังพอไหวคือพูดง่ายๆถ้าความดันโลหิตตัวบนอันนี้หมายถึงวัดขณะพักนะคะ
อืม ครับ
ก็คือความดันตัวบนเนี่ยความดันโลหิตตัวบนเนี่ยประมาณ130ถึง
อืม
139มิลลิเมตรประหลอดนะคะตัวล่างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ85 ถึง89มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยอันนี้แปลว่าเริ่มสูงแล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ
เริ่มสูงนะคะซึ่งอย่างเงี้ยแปลว่าเราจะต้องระวังนะคะ
ครับ
แล้วเราจะแนะนำว่า เราจะความดันโลหิตสูงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้อาจจะต้องวัดซ้ำ
ครับ
สักประมาณวัดทุกวันสักประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะหรือมาสัก3ครั้งแล้วถ้าพบว่ามันอยู่ในระดับนี้จริงๆเนี่ยก็ไปพบคุณหมอสักหน่อยเพราะว่า
อืม ครับ
จริงๆคุณหมออาจจะยังไม่ได้ให้ยาลดความดันแต่ว่าอาจจะมีการให้ปรับพฤติกรรมดังที่เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปนะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่อันที่บอกว่าเป็นความดันโลหิตสูงจริงๆเลยเนี่ยนะคะก็คือความดันโลหิตตัวบนเนี่ยอยู่ตั้งแต่140ขึ้นไป
อา ครับ
นะคะแล้วก็ความดันโลหิตตัวล่างเนี่ยอยู่เกิน90ขึ้นไป
ครับ
ถ้าความดันโลหิตตัวบนเนี่ยอยู่ประมาณ140ถึง
อืม
159อันนี้ถือว่ายังสูงแบบยังไม่มากนะคะตัวล่างอยู่ที่ประมาณ90ถึง99เนี่ยยังสูงไม่มากถือว่าเริ่มสูงแล้วล่ะเริ่มที่ส่วนใหญ่มักจะต้องเริ่มทานยา
ครับ อืม ครับ อื
นะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยความดันเริ่มเกิน160ขึ้นไป
ม ครับ
โดยเฉพาะ160ถึง179 นะคะแล้วก็ตัวล่างเนี่ยประมาณ100ถึง109อันนี้ถือว่าสูงมาก
ครับ
อันนี้แปลว่าอาจจะต้องมีการปรับยาหรือปรับอะไรอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะคุมความดันให้ดีกว่านี้นะคะแล้วถ้าเกิดไปเจอว่าความดันเนี่ยสูงเกินตัวบนสูงเกิน180ขึ้นไป
อืม ครับ อืม ครับ
ตัวล่างสูงเกิน110ขึ้นไปอันนี้ถือว่าเป็นภาวะรีบด่วน
อืม
ที่ควรจะต้องรีบไปพบคุณหมอเลยนะคะไม่ควรจะปล่อยให้กลับบ้านไปควรจะต้องได้รับการรักษาให้ความดันเนี่ยลงมาก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นความสำคัญของระดับความดันค่ะ
ครับ ครับ ครับเหมือนในกรณีที่นั่งทำงานแล้วก็เอาเครื่องความดันมาวัดเนี่ยขึ้น 180ปั๊บควรไปที่โรงพยาบาลทันทีเลยใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ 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 คืออย่างนี้ค่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเราวัดตอนไหนด้วยนะคะอย่างที่เมื่อกี้ถ้าบอกว่าเรานั่งเฉยๆแล้วแต่ว่าถ้าเกิดเรามีอาการปวดศีรษะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเกิดมีอาการอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยแล้วเราวัดได้สูงแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
อืม
ถ้า180เนี่ยอันนี้ควรต้องไปพบแพทย์นะคะ
ครับ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งไปวิ่งออกกำลังกายอยู่ในสนามมาแล้วเราก็ไม่ได้ปวดศีรษะอะไรเลยแล้วเรามานั่งช่วงแรกมันจะสูงนิดนึงเหมือนเราเวลาไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
สักพักหนึ่งอ่ะสัก10นาทีวัดซ้ำมันก็จะค่อยๆลงคือถ้าลงแล้วอยู่ประมาณไม่เกิน140อันนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรแต่ถ้าพักประมาณ
อืม ครับ
10-20 นาทีแล้วยังอยู่ในประมาณ160แล้วเราก็ไม่เคยตรวจเจอว่าเป็นความดันโลหิตสูงมาก่อนอันนี้ถือว่าควรจะต้องไปพบแพทย์เช่นกันเพื่อที่จะได้รับการประเมินเพราะคืออย่างนี้นะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
คนไข้โรคความดันโลหิตสูงเคยได้ยินไหมคะเขามีกล่าวว่าเหมือนภัยเงียบเนาะ
อืมใช่ครับ
คือถ้าเราไม่วัดความดันเลยเราก็จะไม่ได้ทราบนะคะจนกว่ามันจะแบบสูงในระดับมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราถึงแนะนำปัจจุบันนะคะอายุตั้งแต่35
ก็ไม่ทราบ ครับ อืม
ปีขึ้นไปนะคะควรจะเช็คความดันทุกปีนะคะแล้วถ้าเราเจอว่าเป็นความดันเนี่ยเราก็จะได้รีบรักษาเนาะเพราะว่าบางคนถ้าไม่ไปตรวจไม่เช็คไม่ทราบเลยเนี่ย
ครับ ครับ อืม
สมมติว่าความดันอยู่ระดับสูงสูงปานกลาง
ครับ
อยู่ซะว่าตัวบนเนี่ยประมาณ150 160แล้วตัวเองไม่รู้เพราะไม่มีอาการอะไร
ครับ อืม
จากการที่ไม่เคยรักษาอาจจะไม่มีอาการอะไรก็ได้นะคะ
อืม
แล้วพอเราปล่อยแบบนี้นานๆนะคะมันจะมีผลกระทบต่อหัวใจ
ครับ
นะคะสมองปอดเนี่ยเดี๋ยวสมองนะคะเดี๋ยวเราคุยกันต่อไปตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าต้องคอยเช็คเป็นระยะระยะนะคะค่ะ
ครับ ครับ ครับได้ทราบถึงค่าแล้วนะครับว่าค่าเท่าไหร่เนี่ยถึงจะเรียกว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะครับแล้วอาการของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คืออาการของโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่แสดงอาการก็ได้นะคะคือถ้าเราไม่ไปวัดเนี่ยเราก็จะไม่ทราบเลยว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอาการความดันโลหิตสูงขึ้นมาเนี่ยอาการส่วนใหญ่จะมาด้วยเรื่องของเวียน
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ศีรษะปวดศีรษะ
อืม
มึนศีรษะตาพร่ามัวตอนที่เราเริ่มเป็นนะคะเราอาจจะไม่รู้ตัวมันเหมือนภัยเงียบเราต้องมีการเช็คอย่างสม่ำเสมอนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มมีอาการโดยที่เราไม่เคยรักษามาก่อนแล้วเรามีอาการเนี่ยแปลว่าตอนนั้นเนี่ยความดันเริ่มสูงแล้วต้องรีบพบแพทย์นะคะอย่างน้อยก็ควรจะตรวจร่างกายตรวจความดันเนี่ยอย่างน้อยก็คือทุกปีนะคะยิ่งอายุเยอะๆเนี่ยอาจจะทุก6เดือนเลยก็ดีนะคะ
อืม ครับ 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 อืม ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
แล้วเกิดเราขาดยากินยาไม่สม่ำเสมอเนี่ยค่ะอันนี้เราจะมีอาการเลยค่ะมันจะเตือนก็คือจะมีอาการปวดศีรษะนะคะเวียนศีรษะนะคะอาจจะมีตาพร่ามัวใจสั่น
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นความดันโลหิตสูงมานานแล้วมีผลกับหัวใจแบบนี้ค่ะกรณีอย่างนี้เพราะนั้นเราถึงเน้นว่าผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงแล้วเนี่ยต้องทานยาให้สม่ำเสมอและคุณหมอจะต้องการให้ความดันน่ะจริงๆแล้วตัวบนคุณหมอจะไม่ให้เกิน 135นะคะประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ ครับผมสำหรับบางคนนะครับไม่ได้สังเกตตัวเองครับว่าไม่ได้ทราบด้วยว่าตัวเองเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูงครับตรงนี้คุณหมอจะแนะนำยังไงครับคุณหมอครับ
คือเอาเรื่องของอายุก่อนค่ะอย่างที่ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าจริงๆตั้งแต่35ปีขึ้นไปอ่ะก็มีความเสี่ยงเนาะ
อืม ครับ ครับ
แต่จริงๆความดันโลหิตสูงในเด็กเล็กก็เจอในเด็กก็เจอนะคะแต่มันจะเป็นอีกกลุ่มโรคหนึ่ง
อื ม ครับ
คืออันนี้เนี่ยเวลาน้องๆไปหาคุณหมอแล้วบางทีถ้าคุณหมอกุมารแพทย์สงสัยอ่ะก็อาจจะมีการให้ตรวจอาจจะเกี่ยวกับเป็นโรคไตโรคอะไรอย่างอื่นแต่ก็ต้องคุมเรื่องความดันแต่ถ้าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะคะอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่35ปีขึ้นไปค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
แนะนำว่าควรตรวจคัดกรองเนาะเพราะอย่างที่เราได้คุยกันตั้งแต่แรกนะคะปัจจัยเนี่ยมันมีมาตั้งแต่เรื่องของกรรมพันธุ์นะคะ
ครับ อืมครับ
ซึ่งเราอาจจะมีตรงนี้อยู่เดิม
ครับ
บวกกับเราอาจจะทานอาหารพวกที่เป็นไขมันเยอะอาหารมันๆกินขนมหวานหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะหรือความเครียดไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ทานพวกผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นปัจจัยเสริมได้นะคะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ ครับ ครับ
ก็เช็คว่าอย่างน้อยเนี่ยควรจะได้วัดความดันโลหิตเนี่ยค่ะสักปีละครั้ง
ครับ
ค่ะ
ครับตรงนี้นะครับอยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อป้องกันโรคความดันโลหิตสูงครับเชิญครับ
โอเคค่ะคือปัจจัยเสริมอันแรกเลยนะคะคือเรื่องของการออกกำลังกาย
อืม ครับ
การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยแน่นอนเราแนะนำว่าอย่างน้อยควรจะมีการออกกำลังกายนะคะประมาณสักนานสัก30นาที
อืม ครับ
อย่างน้อยถ้าได้30นาทีต่อวันเนี่ยก็จะดีนะคะหรืออย่างน้อยสัก5วันต่อสัปดาห์
ครับ
ก็ได้อยู่นะคะนอกจากเรื่องของการออกกำลังกายแล้วนะคะก็คือเรื่องของอาหารค่ะ
ครับ
สำคัญมากเราควรจะทานอาหารที่อาจจะเป็นอัตราส่วนที่ว่าอาจจะมีพวก เขาเรียกว่าสูตร 211 ค่ะ
อืม
ก็คือเป็นพวกผักผลไม้แล้วก็พวกข้าวแล้วก็พวกเนื้อสัตว์นะคะ
ครับ อืม
ผักผลไม้เนี่ยอาจจะประมาณสัก2ส่วน ข้าว1ส่วน แล้วก็โปรตีน1ส่วนนะคะ
ครับ
เหตุผลก็คือถ้าเราทานพวกของมันๆเยอะ และทานผักผลไม้น้อยเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวปัจจัยเสริมเลยค่ะที่อาจจะทำให้มีเรื่องของไขมันในเลือดสูง
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของความดันโลหิตสูงได้นะคะนอกจากเรื่องของการออกกำลังกายนะคะการปรับในเรื่องของการรับประทานอาหารแล้วนะคะ
ครับ อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสภาวะจิตใจความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะต้องพยายามที่จะหาทางผ่อนคลายนะคะไม่ให้มีความเครียดหาว่าอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายพักผ่อนหย่อนใจอะไรประมาณนี้ค่ะค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับผมครับเนื่องจากวันที่ 17 พฤษภาคมของทุกปีนะครับเป็นวันความดันโลหิตสูงโลกนะครับอยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนที่รับชมผ่านทางไลฟ์ในขณะนี้ครับเชิญครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะแล้วก็รู้สึกดีที่เป็นการให้ความสำคัญนะคะทำให้ประชาชนทั่วโลกเนี่ยตระหนักในความสำคัญของโรคความดันโลหิตสูงนะคะเพราะว่าโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นต้นต่อมาเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
ของโรคหัวใจนะคะหรือว่าโรคหลอดเลือดสมองนะคะที่เราเคยได้ยินว่าตีบแตกตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะสามารถที่จะทำให้มีปัญหาตรงนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเน้นความสำคัญตรงจุดนี้นะคะก็คือผู้ที่มีประวัติคนในครอบครัว
อืม
ป่วยมีเรื่องของความดันโลหิตสูงคุณพ่อคุณแม่มีเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงคุณปู่ย่าคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ อืม
แล้วเราก็เริ่มอายุมากขึ้นเช่นเกิน35ปีขึ้นไปเนี่ยหรือแม้กระทั่งไม่มีประวัติในครอบครัวก็ตามนะคะแนะนำว่าควรจะวัดความดันโลหิต
ครับ ครับ
ทุกปีนะคะ
อืม
ซึ่งขณะนี้เนี่ยสะดวกมากค่ะ
ครับ
สามารถที่จะเดินเข้าไปยังสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน
อา ครับ
นะคะมีบัตรประชาชนตามต้อง1ใบเนี่ยค่ะ
ครับ
ไปสามารถเช็คได้เลยค่ะว่าเอ๊ะเราความดันโลหิตสูงหรือไม่ซึ่งเวลาเราไปถึงที่สถานบริการสาธารณสุขอะค่ะ
ครับ ครับ
คุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยจะให้เรานั่งพักก่อนนะคะ
อา
แล้วถ้าเจอว่าเราสูงไม่มากอย่างที่เมื่อกี้คุยกันว่าถ้าไม่ได้เกิน140เนี่ยคุณหมออาจจะให้กลับไปพักก่อนวันรุ่งขึ้นเดี๋ยวเรามาตรวจมาวัดคือพูดง่ายๆ
ครับ อืม
ต้องมั่นใจก่อนว่าความดันโลหิตสูงจริงเพราะว่ามันจะมีปัจจัยหลายอย่างที่อาจจะมากระตุ้นให้ความดันโลหิตสูงได้นะคะนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญคือคอยหมั่นเช็คอย่างน้อยสักปีละครั้งนะคะสำหรับผู้ที่ป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูงอยู่แล้วเนี่ยนะคะท่านอย่าหยุดยาเองขอให้ทานยาให้สม่ำเสมอนะคะตามที่คุณหมอแนะนำ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อา ครับ
นะคะแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่เราได้คุยกันไปแล้วอันนี้นะคะอย่าหยุดยาเองอันนี้สำคัญมากนะคะเพราะว่าไม่งั้นจะทำให้ความดันขึ้นสูงและอาจจะอันตรายใช่ค่ะส่วนในผู้ที่ยังไม่เคยทราบเลยว่าตัวเองเนี่ยป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงหรือเปล่าเนี่ยแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยเช็คความดันโลหิตสูงสักปีละครั้งโดยเฉพาะถ้าอายุเกิน35ปีขึ้นไปนะคะหรือมีประวัติคนในครอบครัวป่วยอะไรเงี้ยนะคะการเช็คก็สามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะโดยเดินเข้าไปยังสถานบริการ
อืม ครับ อา อันตราย ครับ ครับ อืม ครับ อืม
สาธารณสุขใกล้บ้านนะคะที่ท่านสะดวกก็จะสามารถทราบได้เลยว่าความดันสูงหรือไม่
ครับ อืม
การที่เรารู้เลขเสี่ยงนี้นะคะ จะสามารถเลี่ยงโรคไม่ติดต่อค่ะ
ก็ในวันนี้นะครับเราก็ได้ทราบถึงโรคความดันโลหิตสูงหรือ hypertension กันแล้วนะครับ โดยในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแพทย์หญิงจุลัยวงศ์สวัสดิ์นายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคผู้ช่วยอธิบดีกรมควบคุมโรคที่ได้ร่วมถามมาตอบไปในรายการรีวิวโรคในวันนี้ครับทุกท่านนะครับสามารถติดตามรับชมรายการรีวิวโรคนะครับทุกวันพุธแรกของสัปดาห์ของเดือนนะครับผ่านทาง Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคเวลา 11:30 น.ถึง 11:45 น.ผ่านทาง Facebook Fanpage กรมควบคุมโรคเช่นเดิมครับและสามารถติดตามข่าวสารโรคและภัยสุขภาพได้ทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคหรือเพจกดดูรู้โรคหรือโทรสายด่วน 1422 เพราะกรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดีสำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณหมอ
ค่ะยินดีค่ะ